สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในการทำนายดวงชะตานะคะ ของชาวราศีกันย์เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักทุกสถานะนะคะ เราจะเริ่มต้นกันจากสถานะคนโสดค่ะ คนคุยแล้วก็คนมีคู่นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะ ชาวราศีกันย์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าช่องเราเนาะจะนับตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่งเลขในวันที่เกิดเนาะชาร์ตในวันที่เกิดก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนค่ะ ถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ หรือใครที่ ชอบดูเกี่ยวกับเอ่อ ศาสตร์ตะวันตกเนาะก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นดวงภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ น้อมรับไปแต่ข้อความที่ดีๆ ประโยคที่ดีๆ การสื่อสารที่ดีๆ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไปเลยเนาะ ไม่ต้องรับไปนะคะ รับไปแต่ energy ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าฟังแล้วมีความสุข แน่นอนค่ะ คลิปเราจะแนะนำแล้วก็พูดแต่สิ่งที่ดีๆ อะไรที่ไม่ดีจะไม่สื่อสารออกไป และจะแนะนำด้วยว่าจะต้องทำยังไง โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นใครจะคอมเมนต์อะไรนะคะ พยายามคอมเมนต์ด้วยการใช้ เหตุผลนะคะ แล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยนะคะ คอมเมนต์ด้วยความ สุภาพนะคะ ด้วยความแบบ อะไรก็ตามที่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 มันมาจากการคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วอะค่ะ จะจะคอมเมนต์ทางด้านบวกได้ ทุกคนจะสามารถคอมเมนต์ทางด้านบวกได้เนาะ ก็น้อมรับพรที่ดีๆไปแล้วกันนะคะ นะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มกันเลยนะคะ ที่ คนโสดนะคะ ชาวราศีกันย์นะ คนโสดราศีกันย์ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขออนุญาตนะคะ ช่วงนี้คนโสดราศีกันย์เป็นยังไงบ้างคะ ต้องขอแอบกระซิบนิดนึงนะ ใครที่มาส่องชาวราศีกันย์นะ ช่วงนี้ราศีกันย์ฮอต บอกเลยว่าฮอต ฮอตและฮอตจริง เออ นะ ก็ต้องทำใจนะคะ <laughs> ใช้คำว่าต้องต้องทำใจนะ ช่วงนี้คนโสดเป็นอย่างไร ช่วงนี้คนโสดมี passion นะคะ มี passion แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบ อืม เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งใช่ไหม ปิดตาย ปิดไฟใสก่อนจะเข้ามุ้งนอน คิดถึงใบหน้าใช่ไหม ไม่ใช่ละ เออ ดูเหมือนช่วงเนี้ย ตัวเราลันลาเป็นพิเศษ <laughs> เจ้าชู้ แอบมีความแบบ โฟกัสที่ตัวเองค่ะ เออ โฟกัสสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่า happy นะ ต่อให้รอบตัวมันไม่ไม่ มันมีแต่เรื่อง toxic ก็เถอะนะ รู้สึกเหมือนช่วงระยะนี้รอบตัวมันมีแต่เรื่อง toxic แต่พยายามโฟกัสที่ตัวเอง ราศีกันย์พยายามแบบ ทำให้ตัวเองอะค่ะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาและต้องการนะคะ ตัวเราช่วงนี้เจ้าชู้เนาะ แอบแอบแบบ มีแบบมีเล็งคนนู้นคนนี้บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตามสไตล์คนโสดอะมันไม่ผิดอยู่แล้วแหละเนาะกันเนาะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามีใครเข้ามาหาคุณในช่วงระยะนี้ไหมคะกัน กันคนโสดช่วงนี้มีใครเข้ามาหาคุณไหมคะ ว้าว คนที่เข้าหาเหรอ เป็นถึง จี เอ็ม Press เลยนะจ๊ะ เป็นตัวพ่อตัวแม่ตัวท็อปเนาะ อืมฮึ โอเค ช่วงนี้นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยดูเป็นคนที่แบบ เอาจริงๆนะ คุณจะรู้สึกได้ว่า คนที่เข้ามาในช่วงนี้เขา เขาออกมาเขาเขามาสไตล์แบบที่ปรึกษา ลุคดี เทสดี พูดจาดี แล้วก็ดูแบบมีเหตุผล มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นพ่อเป็นแม่สูงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นที่ปรึกษาที่ดีอ่ะ ดูดีเลยแหละ คนที่เข้ามาในช่วงนี้รู้สึกว่าจะเป็นคนที่เกิดในราศีกันย์ด้วยกันเองด้วยนะคะ แล้วก็มี energy ของคนที่เกิดราศีพฤษภ มังกร เมษ สิงห์ ธนูนะคะ ใดๆแล้วดูเหมือนว่าคนคนนี้ค่ะ เขาเข้ามาในลักษณะของการเป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นผู้ เป็นครู เป็นคนแนะนำอ่าเหมือนอ่าอย่างที่บอกค่ะ เหมือนกันช่วงนี้เจออะไรที่มัน toxic ในชีวิตเยอะเนาะ บางทีเราก็ไประบายกับคนนู้นบ้าง คนนี้บ้าง คือพูดคุยราศีกันย์เป็นคนชอบพูดคุย มีมีอะไรก็ตามที่แบบมี relation กับคนทั่วไปอยู่แล้ว ซึ่งเนี่ยมันมันมันคือสิ่งที่ตัวคุณมี แล้วตัวคุณเองอ่ะ มันจะได้ครูนะคะ ที่เหมือนกันมาเองโดยที่ไม่รู้ตัวนะ อย่างที่บอกอะค่ะ ดูดูเหมือนจะมีคนเข้ามาแหละ แต่การเข้ามาในครั้งนี้เขาเป็นผู้ใหญ่เขาดูแบบ look ผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นมันคงไม่มีการจีบกันสไตล์แบบจีบกันไปจีบกันมาหวานๆอะไรอย่างเงี้ยคงไม่มีเนาะ ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายเข้ามาดูคลิปนี้ คุณอาจจะเจอผู้หญิงที่แบบดีเลยแหละ เป็นพ่อเป็นเป็นแม่พันธุ์เป็นครอบเออเป็นเป็นภรรยาเป็นศรีภรรยาได้เลย เออเป็นเป็นแบบนี้เลย อาจจะเป็นคนในความความคิดคุณเลยก็ได้นะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงมาดูคลิปนี้ คุณอาจจะได้ผู้ชาย คุณอาจจะเจอผู้ชายที่เป็นในลักษณะของ เอ่อเรียบร้อยเออเรียบร้อยกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดู อืมดูมีความ สุภาพสุขุมนะคะ พูดน้อยเออดูเป็นแบบดูสะอาดสะอ้านนะคะ ดูดีอ่ะเออนะ ทีนี้เดี๋ยวดู action นิดนึงหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในสถานการณ์ความรักของคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นะ อือหือ คุณคะ เหมือนตัวคุณเองอ่ะ กล้าที่จะลงทุนในความสัมพันธ์ด้วยนะ รู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองแล้วช่วงเนี้ย อืม ถ้าเกิดว่าคนในลักษณะนี้เข้ามาคุณเปิดใจเลยแหละนะ แต่ดูเหมือนแบบว่า คุณก็มีความแบบไม่ได้เลือกแค่คนเดียวอ่ะ เออ เพราะคุณเป็นคุณได้ไพ่ The World อ่ะ อาจจะแบบว่าดูคบคนในโลกออนไลน์ก็ได้นะ แล้วก็มาดีลกัน มาดีลกัน มาเจอกัน นู่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไป ลงทุนทำงานในความสัมพันธ์ แล้วก็หรืออาจจะเป็นคนที่แบบเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนนะ คุณกันบางคนอาจจะเป็นคนที่ทำงานออนไลน์หรือว่า อืม มีคนรู้จักเยอะบนโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ย มีคน follow เยอะอะไรอย่างงี้ก็ได้ทั้งคุณแล้วก็ตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนว่าจะได้ทำงานในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ นะ ทีนี้ไพ่แนะนำไพ่แนะนำเนี่ยดูซิว่าชาวกันย์นะคะ ในช่วงระยะนี้ไพ่แนะนำนะคะ อยากจะแนะนำคนโสดว่าไงบ้างนะคะ อยากแนะนำคนโสดว่าไงบ้างคะไพ่ หวี Queen of Cups นะคะ อืมไพ่แอบบอกค่ะว่าให้ระมัดระวังนะคะ คนที่เป็นมิตรเราอ่ะ มิตรเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะ ให้ระมัดระวังว่าคนนี้อาจจะมาแบบ มาในลักษณะของการที่ หรืออาจจะเป็นแฟนเก่า หรืออาจจะเป็นโหมดของแฟนเก่ามา มาพูดหรือมาสื่อสารหรือทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจนะช่วงระยะเนี้ย ก็พยายามปล่อยผ่านนะคะ พยายามทำตัวให้เป็น Queen of Cups ไว้นะคะ ก็อะไรใดๆแล้วที่มันเป็นความสัมพันธ์เก่าๆอะค่ะ พยายามอย่าไปขุดอย่าไปหามันเนาะ อืม ถ้าเราไปโฟกัสของใหม่เราก็ไม่ต้องไปหาของเก่าแค่นั้นเองนะ ไพ่แอบบอกอย่างนี้ว่าจะมีคนเก่าเข้ามา อย่าสนใจ เออ นะ อะไรเก่าๆ แต่กันเป็นคนที่แบบว่าเวลารักใครเรารักจริงๆนะ ฝังใจแล้วฝังแบบฝังรากฝังใจนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เอาก็คือไม่เอาเลยนะ ก็ไพ่ออกมาเตือนเฉยๆเนาะ ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่า เอ้ย ตอนนี้ เฮ้ย คุยกับคนประมาณนี้อยู่คุณโบ อยากจะดูเป็นการส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะ นะ เรา move กันไปต่อที่คนที่อยู่ในสถานะของคนคุยนะ ในนี้สารภาพมานะว่าใครมีใครมาส่องกันบ้าง <laughs> นะ สารภาพมาเดี๋ยวนี้นะว่ามีใครมาส่องกันบ้างนะ อืม มาดูชาวราศีกันความรักในช่วงนี้ของคุณค่ะ ความรักในเดือนนี้ของคุณนะคะ เดือนสิงหาคมนี้เนาะ ไหนมาดูซิชาวกัน คุณเป็นยังไงคะวะคุณเป็น Queen of Cups นะคะ แปดเหรียญ แปดไม้เท้าด้วย ว้าว คุณรู้สึกว่าจะ happy จะมีการเดินทางไปเจอกันด้วยเหรอ ว้าว ไพ่ดีอ่ะ กัน กันดูเหมือนกับ ตอนนี้อะที่เห็นจากหน้าไพ่นะคะ ชาวราศีกันที่มีคนคุยนะคะหรือสถานะไม่ชัดเจน ดูเหมือนว่าคุณอาจจะรู้สึกดีกับเขามากๆเลยนะ รักเขารู้สึกดีกับเขา อยากดูแลเขา อยากจะแบบช่วยเหลือเขา ไม่ว่าจะเรื่องของ แต่ดูเหมือนว่าคุณอะเป็นนัก support ที่ดีอะค่ะ เหมือนคุณจะให้คำแนะนำ ให้คำพูดที่ดีๆ แล้วก็มีความรู้สึกที่ดีๆ และมั่นคงให้กับเขา คุณอยากเจอเขามากๆเลยอะคุณอยากแบบไปเจอเขา อยากจะแบบว่า ให้อะไรกับเขา ซึ่งมันเป็นของขวัญของกำนัลอะไรอย่างเงี้ย อืม energy คุณมันเป็น energy ของคนที่มีความสุขค่ะ และอยากจะเริ่มต้น อยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไม่มีการหยุดพัก ไม่มีการ stop ใดๆทั้งสิ้น คือจะไปอย่างเดียว เออ อ่า เข้าเกียร์แล้วเนาะ ก็ต้องไปอ่ะเนาะ <laughs> ใช่ไหมกัน ใช่ไหมอ่าไหนลองมาดู action เขานิดนึงเนาะ คนคนนี้คือใครอะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่ หรือคนที่คุณคุยอยู่คือใครคะกัน คนที่คุณคุยอยู่คือใครคะกัน คือใครคะกัน เขาเป็นยังไง คือใครคะกัน โอ้โห มิถุนตุลกุม มีนกรกฎพิจิกนะคะ อืม โอเค มิถุนตุลกุม มีนกรกฎพิจิกนะคะ คนคนนี้ดูเหมือนว่าเขาเองก็มี ความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณนะ แต่คนคนนี้ดูเหมือนเป็นคนที่รักคนง่าย ชอบคนง่าย และตอนนี้เขากำลังหลงเสน่ห์ในตัวคุณด้วย เขากำลังแบบแอบหลงรักคุณด้วย กำลังรู้สึกแบบ แต่เขาคีปลุกนะ <laughs> ดูเหมือนเขาไม่พูดเนาะ ตอนเนี้ยจากคนที่แบบว่า พยายามเก็บความรู้สึกแบบสุดฤทธิ์เลยนะ พยายามจะแบบว่าไม่ให้รู้ความรู้สึกของตัวเองนะ ตอนเนี้ยนะ ทุกอย่างมัน จบสิ้นมาละ มาเขาทลายกำแพงของตัวเอง แล้วก็พยายามสื่อสาร พยายามจะมาบอก พยายามจะแสดงอาการ พยายามที่จะมี react กับคุณนะคะ คนคนนี้แอบแอบเป็นคนที่แบบ ปากไวด้วยเนาะ พูดอะไรแบบตรงไปตรงมา เป็นคนชัดเจน อาจจะตรงจนเกินไปจนบางครั้งบางทีคุณแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ ตกลงพูดเล่นหรือพูดจริงวะ อะไรอย่างเงี้ย เออ บางทีก็อาจเขาอาจจะมาแบบว่า เขาอาจจะไม่ได้บอกก็ได้ว่าเขาชอบคุณ เขารักคุณ แต่ว่าเขาอาจจะค่อยๆแบบคุยกับคุณ แล้วก็คบกับคุณ แล้วอยู่ๆก็คือแบบ อ่ะ เราคบกันแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ดูเหมือนแบบว่าดู ดูมันเป็น energy ที่ดีที่ตัวคุณเองอะค่ะ จะได้รับนะคะ กับคนคนนี้ แต่ดูเหมือนกับว่าตัวคุณอะยังไม่เร่งรีบในความสัมพันธ์ พอคุณไม่ได้เร่งรีบในความสัมพันธ์ เขาก็ ไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้ว คุณไม่รีบ เขาก็ไม่รีบเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย เออ ดูเหมือนว่าจะมองกันออกอะค่ะ แต่ว่าคุณทั้งคู่ดู ดูมีความรู้สึกที่ตรงกัน เขา คุณเป็นผู้ให้ เขาเป็นผู้รับ คุณต้องเป็นฝ่ายไปหาเขา ก็ถึงจะ คุณถึงจะได้เจอกัน เออ คุณต้องเป็นคนที่แสดง ทุกๆอย่างออกก่อน เขาถึงจะแสดงออกกับคุณเช่นเดียวกัน ดูเหมือนทุกอย่างเนี่ย คุณจะเป็นคนเริ่มก่อนนะกันนะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ทุกอย่างคุณจะเป็นคนเริ่มก่อนนะ ทีนี้ไหนดูแนวโน้มซิว่าจะพัฒนากันไปได้ไหม เออ เดือนนี้จะยังไง จะมีการทำทำงานในความสัมพันธ์นะคะ อืม จะมีการบอกความรู้สึกของกันและกันนะ อาจจะอัปเกรดความรู้สึกนะ อาจจะไม่ได้พูดว่าเออเราเป็นแฟนกันนะหรืออะไรกันนะ แต่ว่ามันจะมีการอัปเกรดความรู้สึก เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าคุณ คุณคือคนที่เขาแบบเขาพอใจอะค่ะ เออ คุณคือคือคนที่เขาพอใจแล้วรู้สึกว่า ณ ตอนเนี้ย คุณ คุณคือคนที่เขาโฟกัสแล้วแหละ อืม แล้วก็อยากจะลงทุนในความสัมพันธ์ ต่อไปนี้ก็คงไม่กลัวแล้วแหละว่าจะเป็นอะไรยังไงเนาะ ด้วยด้วย energy หน้าไพ่ของเขาอะค่ะ มีนกรกฎพิจิกเนาะ มิถุนตุลกุมนะคะ ก็ตามนี้เลยเนาะทีนี้ไพ่แนะนำอยากจะบอกอะไรชาวกันหลายๆคนสงสัยแล้วค่ะเนี้ยเฮ้ยทำไมมันตรงจังเลยมันนู่นมันนี่หรือมันอะไรยังไงถ้าอยากจะดูให้ลึกกว่านี้อยากรู้ว่าคุณเป็นคู่กันไหมแล้วอนาคตจะไปกันต่อแบบไหนอะไรยังไงแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะคลิปเราจะเป็นคลิปแบบยิงยาวนะคะไม่ได้ตัดต่อไม่ได้มีอะไรมาแปะใดๆทั้งสิ้นไม่มีสแกน คิว อาร์ Code เพราะฉะนั้นบุญสัมพันธ์ล้วนๆค่ะถ้าใครอยากจะดูเป็นการส่วนตัวหรือว่าอะไรใดๆก็ทัก ไลน์ ไอ ดี มาแค่นั้นเลยนะมาลองมาถามคิวกันก่อนได้นะคะ นะ เดี๋ยวดูซิไพ่แนะนำอะไรไพ่บอกจะได้ไปหาได้ไปเจอกันว่ะ อุ๊ย เปิดใจค่ะไพ่บอกว่าให้คุณทั้งคู่เปิดใจนะคะให้คุณทั้งคู่เปิดใจนะมันจะมีพลังงานของคนที่แบบคิดถึงกันอยากมาหากันแต่ยังมีความรู้สึกว่าเอ้ยความยังมีความกลัวอยู่ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมันจะไปในทิศทางไหนแต่ไพ่ก็บอกว่ามันจะมีการเริ่มต้นที่ดีมันคือความรู้สึกที่ดีๆต่อกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะอะไรก็ตามที่มันอยู่ในความรู้สึกของตัวเองอะพูดได้ก็พูดบอกได้ก็บอกนะคะแค่นั้นเลยเนาะไม่ต้องไปเก็บไว้เก็บไว้อึดอัดเดี๋ยวอกแตกตายนะก็ตามนี้เลยนะจ๊ะกันนะสำหรับคนที่มีคนคุยนะต่อไปนะคะเราไปดูเรื่องราวของคนที่มีคู่มีความรัก กันอยู่แล้วเนาะ คนที่มีคู่กรณีหรือมีคู่เนี่ยแหละเออเป็นแฟนกันนะคุณที่เป็นแฟนกันก็คงเป็นคนที่รักกันนะคะรักกันแล้วก็ นะเป็นแฟนกันไม่ต่ำกว่าหกเดือนเนาะหรือคู่สามีภรรยาที่มีเคสอะไรแบบเอะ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 ก็สามารถฟังได้นะคะ อ่ะขออนุญาตสับไพ่แป๊บนึง การมีคู่มีแฟนแล้วช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ นะคนที่ความรักดีอยู่แล้วก็คงไม่เข้ามาดูหรอกเนาะ ใช่ไหม ก็ถ้าดีอยู่แล้วก็คงไม่เข้ามาดูก็คงจะแบบว่ามีปัญหานะก็เข้ามาดูแต่ว่าโบเชื่อว่าใครที่ได้เข้ามาดูก็คงจะมี energy ที่ดีๆแล้วก็ทำให้ความรักคนที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นไปอะค่ะนะใครที่แบบว่าความรักแบบมีปัญหาก็ก็อาจจะแบบว่าได้มีช่องทางมีลู่ทางที่แบบไปทำให้ความรักมันแน่นมากขึ้นหรือดีมากขึ้นก็ได้เนาะ ดูนิดนึงเนาะว่าคุณคือใครนะคะคุณคือใครคุณเป็นยังไงบ้างกันคนมีคู่ ดูเหมือนตอนนี้ตัวคุณเองอะค่ะค่อนข้างที่จะเบื่อ อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต แล้วก็โฟกัสไปที่ลูก บางคนมีลูกแล้วมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะอาจจะแบบว่าคิดมากเรื่องลูกคิดมากเรื่องบริวารในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะชาวกันนะดูเหมือนแบบว่าหรือว่าบางคนอาจจะคิดมากเรื่องพ่อแม่เอออะไรอย่างเงี้ยนะชาวกันที่ที่แบบมีมีมีความรักนะคะเหมือนเราโฟกัสไปที่คนในครอบครัวค่ะแล้วรู้สึกว่ามันเบื่อทำไมเจอปัญหาเดิมๆนะคะหรือว่า ตัวเราเองเนี่ยคิดเยอะนะคะคิดแทนนะอยากจะ อยากจะดูแลทุกๆคนให้มันแบบ เหมือนกัน แต่มันมันไม่สามารถแบบ balance ได้อะมันดูเหมือนมันมีเรื่องตึงเครียดภายในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย แต่มีโอกาสที่จะหลุดพ้นนะคะ นะ บางคนอ่ะมีลูกแล้วอาจจะเครียดหรือปวดหัวกับลูกก็ได้ หรือบางคนอ่ะมองว่าอาจจะวางแผนที่จะมีลูกอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้ยังไม่เหมาะ เออ มันก็เลยทำให้รู้สึกกังวลก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูนิดนึงว่าความรักของคุณนะคะ เรื่องราวของคุณกับเขาเป็นยังไงนะคะ คนมีคู่ชาวราศีกันเนาะ สองดาบ โอ้โห สิบดาบสุดแล้ว มันสุดแล้วแหละ อืม โอเค โอเค สิ่งที่หลงเหลือไว้ โอเคค่ะ ตามนี้เลยเนาะ หน้าไพ่บอกว่าคุณค่อนข้างที่จะรู้สึกแบบ ไม่เคลียร์กับตัวเองอะรู้สึกแบบสับสนกับการตัดสินใจบางอย่างในชีวิตดูมันอึมครึมเนาะ เหมือนคุณแบบ อดทนอะไรมาแบบถึงขั้นสุดแล้วอะค่ะ เหมือนกำลังวางแผนที่จะ ทำอะไรบางอย่าง มันมีไพ่สามถ้วยมาด้วย คนบางคนอยู่ในสถานการณ์ของคนที่ กำลังมองหาความสัมพันธ์ อื่นๆ อืม อาจจะเป็นที่เขาก็ได้ อาจจะเป็นที่คุณก็ได้ คุณอาจจะกำลังเอ่อคนที่คุณรักอะค่ะ อาจจะอยู่ในราศี มิถุนตุลกุมนะคะพฤษภกันมังกร มีนกรกฎพิจิกก็ได้นะ แต่โบเห็นพลังงานของคนที่กำลังวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างในการ จบความสัมพันธ์หรือว่าจะ อืม จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดี น่าจะไปฝั่งที่ตัวเขา อืม น่าจะเป็นฝั่งที่ตัวเขา หรือว่าตัวคุณ ก็ได้ แต่ว่าหนักๆไปที่ทางเขา แต่โบไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีคนอื่นนะคะ แต่เขากำลังคิดว่า บางทีอ่ะ การที่ คุณกับเขาคุยกันน้อยอะเนาะ บางทีมันก็มีใครที่แบบ เข้ามาทำให้เขารู้สึกแบบ รู้สึก เหมือนมีคนที่เข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าถึงขั้นแบบ third party ไหมยังไม่น่าจะถึงยังไม่ถึงหรอก อืม ยังไงก็ถ้าเกิดว่าคนที่มีคู่ก็พยายามแบบ เติมเต็มกันนะคะ คุยกันให้เยอะๆ แต่ดูเหมือนความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เหมือนเหมือนมัน on on off off อะค่ะ นะ ในเรื่องของคนมีคู่เนาะ เหมือนมันเดี๋ยวก็รัก เดี๋ยวมันก็อยากเลิก เดี๋ยวมันก็อยากรัก เดี๋ยวมันก็อยากเลิกอะมันตัดสินใจไม่ได้อะมันรู้สึกเบื่ออะค่ะ ทั้งคู่เลย รู้สึกเบื่อ รู้สึกแบบที่อยู่เนี่ยเหมือนแบบ เห็นไหมไพ่แนะนำ เออไม่ใช่ไพ่แนะนำสิ ไพ่จะบอกอะไรกับสถานะตอนนี้ มีการตัดสินใจแล้วว่า มีการตัดสินใจแล้วค่ะว่าในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีการ ต้องทำอะไรบางอย่างเนาะ มองว่าตัวคุณน่ะ ตัวคุณเองน่าจะตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างอะ ถ้าใครตัดสินใจที่จะทำอะไร อย่างที่หน้าไพ่บอกนะคะ คอมเมนต์มาบอกโบหน่อยเนาะอืม ว่าใช่ไหม แต่ไม่ต้องบอกรายละเอียดนะ บอกแค่ว่าใช่หรือเปล่า แค่นั้นเองนะสำหรับคนมีคู่ เพราะว่าไพ่มา confirm ว่า โอเคทำเลย ไพ่บอกว่าถ้าคุณตัดสินใจแล้ว เดินหน้าต่อเลยค่ะทำเลยแล้วมันจะดี ไม่ต้องบอกนะคะว่าจะทำอะไร แต่คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าใช่ไหมแค่นั้นเองนะคะ นะ ทีนี้ขอดูไพ่แนะนำนิดนึงว่าไพ่อยากบอกอะไร คนมีคู่ชาวราศีกันย์เนาะ ราศีกันย์คะ คนมีคู่ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากแนะนำอะไรเรื่องราวของคนมีคู่บ้างคะ เจ็ดดาบ เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไพ่มาบอกว่า อืม วางแผนถ้าคิดแล้วอ่ะ ก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ ทำให้มันชัดเจน อย่าคลุมเครือ เพราะการที่ทำอะไรที่แบบไม่ชัดเจนน่ะ คนที่ เจ็บหรือคนที่รู้สึกไม่สบายใจก็คือตัวคุณ ไพ่มา confirm เจ็ดดาบที่ตัวเขา วางแผนคุณกำลังวางแผนอะไรสักอย่างเกี่ยวกับตัวเขา ว่าจะพูดไม่พูดดี จะชัดเจนไม่ชัดเจนดี หรือจะอะไรยังไงดี แล้วก็ไปโฟกัสที่สี่ดาบที่ตัวคุณนะคะ ตัวคุณยังรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วอะมันมัน ขออยู่แบบ อยู่อย่างเงี้ย ไม่ทำอะไรเลย จะไม่ทำอะไรเลยมันไม่ได้ไง อืม มันก็จะเป็นอารมณ์แบบ feel แบบ ไม่ได้อะเออ ต้องทำอะไรต้อง action ได้แล้วนะคะ ไพ่ก็จะมาแนะนำประมาณนี้เนาะ อ่ะ ใครที่แบบว่าอยากจะเคลียร์ให้มันชัดกว่านี้ก็ดูเป็นการส่วนตัวนะคะ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ เพราะว่ามันเป็นดวงรวมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากดูเป็นการส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมานะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคนนะคะ ที่รับชมรับฟังคลิปนี้จนจบ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ทุกความรักทุกสถานะทุกราศีมีแต่เรื่องที่น่ายินดีกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ